ลูกคนแรกเดอะแบกของบ้าน กลางหมู่บ้านชนบทที่ชื่อบ้านต้นข้าว มีครอบครัวเกษตรกรธรรมดาอาศัยอยู่ในกระท่อมไม้เก่า ครอบครัวนี้มีลูกทั้งหมดสามคน กร ลูกชายคนโต ผู้แบกภาระทุกอย่างของครอบครัว มิ้นท์ ลูกสาวคนกลางที่ชอบเอาแต่สนใจตัวเอง มิว ลูกชายคนเล็ก ผู้ขี้เกียจและชอบเรียกร้อง ในขณะที่กรทุ่มเทร่างกาย แรงกายแรงใจเพื่อครอบครัว มิ้นท์และมิวกลับไม่เคยช่วยแบ่งเบาภาระ มีแต่ใช้ชีวิตสบายๆ และเรียกร้องสิ่งต่างๆจากพ่อแม่ จุดเริ่มต้นของเดอะแบก ตั้งแต่เด็ก กรต้องตื่นเช้ากว่าคนอื่นในบ้านเพื่อช่วยพ่อแม่ไถนา ให้อาหารไก่ และหุงข้าวเพื่อพร้อมก่อนน้องๆจะตื่นขึ้นมาทำตัวสบายๆ พี่กรณ์ช่วยเก็บผ้าที่ตากไว้ด้วย เสียงมิ้นท์วัย8 ขวบตะโกนจากในบ้านขณะที่เธอกำลังนั่งเล่นตุ๊กตา พี่กรณ์ ผมหิว ซื้อขนมให้ผมหน่อย มิววัย5 ขวบวิ่งมาตามกรที่กำลังแบกถังน้ำ พ่อกับแม่มองกรอย่างภูมิใจ กร ลูกเป็นเด็กดี แม่ฝากน้องๆด้วยนะ แม้จะเหนื่อย แต่กรตอบแค่ ครับแม่ พร้อมลุยงานต่อไป วัยเด็กที่ไม่เคยเป็นของเขา ในขณะที่กรต้องช่วยงานทุกอย่างในบ้านหลังเลิกเรียน มิ้นท์กลับใช้เวลาไปกับเพื่อนๆในหมู่บ้านและขอเงินแม่ไปซื้อของไม่ขาดสาย แม่ หนูอยากได้รองเท้าคู่ใหม่ คู่เดิมมันไม่สวยแล้ว มิวล่ะ พ่อถาม ผมอยากได้เกมเครื่องใหม่ เพื่อนบอกว่ามันสนุกมาก แม่มองมาที่กร กร เดี๋ยวลูกช่วยพ่อเก็บไข่ไก่ไปขายนะ จะได้มีเงินซื้อตามที่น้องๆอยากได้ กรได้แต่นิ่งเงียบ เขาไม่เคยขออะไรจากพ่อแม่เลย แต่ต้องทำงานหนักเพื่อให้ครอบครัวนี้อยู่รอด วัยรุ่นของพี่ชายผู้โดดเดี่ยว เมื่อเข้าสู่วัยรุ่น กรเริ่มรู้สึกเหนื่อยล้ากับบทบาทที่ต้องรับผิดชอบทุกอย่าง เขาทำงานพิเศษหลังเลิกเรียนเพื่อช่วยแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายในบ้าน แต่สิ่งที่เขาได้รับกลับมาคือการเรียกร้องที่ไม่สิ้นสุดจากน้องๆ พี่กรณ์ พรุ่งนี้ไปส่งหนูที่ตัวเมืองด้วยนะ หนูอยากไปเดินห้าง มิ้นท์พูดพลางหยิบลิปสติกที่เพิ่งซื้อมาใหม่ พี่เอาเงินไปเติมเกมให้หน่อยสิ เพื่อนผมมันล้อว่าผมไม่มีของเจ๋งๆ มิวพูดเสียงดัง กรมองที่น้องทั้งสองด้วยความปวดใจ พี่ทำงานหนักแทบตาย แต่พวกเธอคิดจะช่วยพี่บ้างไหม พี่ก็ต้องทำสิ พี่เป็นลูกคนโตนี่ มิ้นท์ตอบกลับมาอย่างหน้าตาย จุดแตกหัก เมื่อกรอายุ 18 ปี เขาได้ทุนการศึกษาจากการทำงานอย่างหนักและการเรียนที่โดดเด่น แต่เขากลับไม่ได้ใช้มัน เพราะพ่อแม่ขอให้เขาอยู่ช่วยดูแลครอบครัว กร ถ้าลูกไปเรียนแล้วใครจะช่วยพ่อแม่ล่ะ น้องๆเขาก็ยังเด็ก ยังช่วยอะไรไม่ได้ แม่พูดด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความหวัง กรลังเล แต่สุดท้ายเขาก็เลือกที่จะเสียสละเพื่อครอบครัว ปีแล้วปีเล่า กรยังคงทำงานหนักเพื่อครอบครัว แต่น้องๆก็ไม่เคยเปลี่ยน มิ้นท์ยังคงใช้เงินไปกับเสื้อผ้าและของฟุ่มเฟือย ส่วนมิวก็ยังคงหมกตัวอยู่กับการเล่นเกม วันที่กรปลดภาระ วันหนึ่ง หลังจากการทำงานเหน็ดเหนื่อยมาอย่างหลายปี กรตัดสินใจเก็บเงินที่สะสมไว้ และออกเดินทางไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ในตัวเมือง พี่จะไปไหน มิวถามเมื่อเห็นกรเก็บกระเป๋า พี่เหนื่อยแล้ว พี่จะไปตามทางของพี่ ไปตามหาสิ่งที่พี่ต้องการบ้าง กรตอบด้วยน้ำเสียงหนักแน่น แล้วใครจะดูแลพ่อแม่ มิวถาม กรมองหน้าน้องทั้งสอง พวกเธอก็ควรเริ่มรับผิดชอบได้แล้ว พี่ทำเพื่อพวกเธอมามากพอแล้ว หลังจากนั้นกรก็ออกจากบ้านมา เป็นระยะเวลาทั้งหมด 25 ปี เขาเดินทางเข้าสู่ตัวเมืองใหญ่ ด้วยเงินเก็บเพียงไม่กี่พันบาทที่สะสมมาจากการทำงานหนักในไร่และงานรับจ้าง เขาเริ่มต้นจากศูนย์ในเมืองที่เขาไม่คุ้นเคย และช่วงเวลานั้นเต็มไปด้วยความยากลำบากที่หล่อหลอมตัวเขา การเริ่มต้นที่แทบไม่มีอะไร เมื่อมาถึงเมืองใหญ่ กรใช้เงินที่มีเช่าห้องเล็กๆ ราคาถูกในย่านชุมชนแออัด ห้องนั้นไม่มีอะไรนอกจากที่นอนเก่าๆ กับหลอดไฟหนึ่งดวง เริ่มจากตรงนี้สินะ กรพูดกับตัวเอง พลางมองไปรอบๆห้อง กรหางานทันทีโดยไม่รีรอ แต่เพราะเขาไม่มีวุฒิการศึกษาสูง งานที่หาได้จึงเป็นงานรับจ้างทั่วไป เช่น ล้างจานในร้านอาหารข้างถนน หรือแบกของในตลาด วันหนึ่งขณะล้างจาน กรถูกหัวหน้าตำหนิอย่างรุนแรงเพราะเขาทำแก้วแตก นายทำแบบนี้ใครจะอยากจ้าง ระวังไว้ถ้าพลาดอีกฉันไล่ออกแน่ กรได้แต่ก้มหน้ารับคำติ เขารู้ดีว่าจะอยู่รอดในเมืองนี้ต้องอดทน ไม่ว่าจะเจออะไรก็ตาม การเสียสละที่ไม่สิ้นสุด แม้จะออกจากบ้านมา แต่กรยังคงส่งเงินกลับไปให้พ่อแม่ทุกเดือน เพราะเขารู้ว่าที่บ้านยังคงต้องการความช่วยเหลือ แม่ครับ เดือนนี้กรส่งเงินมาให้แม่3,000นะครับ ใช้จ่ายให้เพียงพอ แม่ตอบกลับด้วยเสียงอ่อนโยน ขอบใจมากลูก น้องๆเขาเรียนหนัก พ่อแม่ก็เลยต้องใช้เงินมากหน่อย แม้จะรู้สึกเหนื่อยล้า กรยังคงกัดฟันทำงานต่อไป เขารับงานเพิ่มเป็นพนักงานส่งของในช่วงกลางคืน แม้จะเสี่ยงอันตรายจากการขับรถในยามดึก วันหนึ่ง เขาประสบอุบัติเหตุเล็กๆ รถมอเตอร์ไซค์ล้มเพราะฝนตกถนนลื่น แต่เขาไม่กล้าหยุดงาน เจ็บแค่นี้เอง สู้ต่อเถอะกร เขาบอกตัวเองขณะพันแผลด้วยผ้าพันแผลราคาถูก การเรียนรู้จากศูนย์ กรรู้ดีว่าถ้าเขายังคงอยู่ในวงจรของการทำงานรับจ้าง เขาไม่มีวันหลุดพ้นจากความยากจน เขาจึงตัดสินใจเก็บเงินเล็กน้อยที่เหลือเพื่อเข้าเรียนคอร์สระยะสั้นเกี่ยวกับการบริหารธุรกิจ เขาเรียนในช่วงเช้าและทำงานในช่วงเย็นถึงดึก มีวันที่เขาแทบไม่มีเวลาพักผ่อน นายจะเรียนไปทำไม แค่งานที่ทำก็ไม่พอกินอยู่แล้ว เพื่อนร่วมงานคนหนึ่งถาม เพราะฉันไม่อยากทำงานแบบนี้ตลอดไป กรตอบด้วยความมั่นใจ เขาเริ่มเข้าใจเรื่องการตลาด การบริหารเงิน การสร้างความสัมพันธ์กับลูกค้า แม้จะเรียนรู้เพียงเล็กน้อย แต่มันคือก้าวแรกที่เปลี่ยนชีวิตของเขา ธุรกิจแรกที่แทบล้มเหลว หลังเรียนจบคอร์ส กรใช้เงินเก็บทั้งหมดเปิดร้านขายน้ำปั่นเล็กๆ ใกล้โรงเรียน ด้วยความหวังว่านักเรียนจะเป็นกลุ่มลูกค้าหลัก แต่ในเดือนแรกเขาแทบไม่มีรายได้เลย เพราะคู่แข่งที่อยู่ในละแวกนั้นขายน้ำในราคาที่ถูกกว่า พี่ครับ น้ำพี่แพงไปนะ ร้านข้างๆถูกกว่า เด็กนักเรียนคนหนึ่งพูด กรกลับมาคิดหนัก เขาต้องหาวิธีทำให้ร้านของเขาโดดเด่นกว่าร้านอื่น เขาเริ่มคิดเมนูใหม่ เช่น น้ำผลไม้ปั่นที่ใช้ผลไม้สดและตกแต่งอย่างสวยงาม แม้จะต้องทำงานหนักขึ้น แต่ผลลัพธ์ก็คุ้มค่า ลูกค้าเริ่มแวะเวียนขึ้นมาซื้อเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ เติบโตอย่างมั่นคง หลังการพัฒนาร้านน้ำปั่นจนประสบความสำเร็จในระดับหนึ่ง กรเริ่มเก็บเงินเพื่อขยายธุรกิจ เขาเปิดร้านอาหารเล็กๆ ที่เน้นอาหารเพื่อสุขภาพ เพราะเขาเห็นว่าเทรนด์นี้กำลังมาแรง นี่คือการลงทุนที่เสี่ยงที่สุด แต่ฉันพร้อมจะลอง กรพูดกับตัวเอง ธุรกิจของเขาค่อยๆเติบโตจากร้านเล็กๆ กลายเป็นร้านอาหารชื่อดังในย่านนั้น กรใช้โอกาสนี้ช่วยจ้างคนในชุมชนที่เคยลำบากเหมือนเขามาทำงาน การกลับบ้านในฐานะผู้ชนะ เมื่ออายุ 30 ปี กรตัดสินใจกลับบ้านพร้อมความสำเร็จ เขาขับรถกระบะคันใหม่ที่ซื้อด้วยน้ำพักน้ำแรงของตนเอง พร้อมเงินก้อนใหญ่ที่เขาตั้งใจจะมอบให้พ่อแม่ กร นี่ลูกจริงๆใช่ไหม แม่ถามด้วยน้ำตา เมื่อเห็นเขากลับมา แม่ครับ ผมกลับมาดูแลทุกคนแล้ว กรสร้างบ้านหลังใหม่ให้พ่อแม่ และช่วยพัฒนาหมู่บ้านให้มีอาชีพและมีรายได้เพิ่มขึ้น สำหรับน้องๆ มิ้นท์และมิว ที่เคยพึ่งพากรตลอด ตอนนี้พวกเขาเริ่มตระหนักถึงความเสียสละของพี่ชาย และเริ่มปรับตัว เพื่อที่จะช่วยเหลือครอบครัวและชุมชน พี่กร พี่คือแรงบันดาลใจของพวกเรา พวกเราขอโทษที่เคยเห็นแก่ตัว มิ้นท์พูดด้วยความสำนึกผิด ไม่เป็นไร เราคือครอบครัวเดียวกัน เริ่มต้นใหม่ได้เสมอ กรตอบด้วยรอยยิ้ม และนี่คือการเดินทางของกร ผู้ที่เริ่มต้นจากศูนย์ ฝ่าฟันความยากลำบาก และกลับมาพร้อมความสำเร็จที่เปลี่ยนแปลงชีวิตทุกคนในครอบครัว ฝากกดไลค์ กด Subscribe สามารถคอมเมนต์ติชมกันได้ เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ บ๊ายบาย